One, two, three, come on!
ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ หมดเวลาเศร้า ลุกขึ้นสู้ทำงาน ไลฟ์รีวิวขายของ หาเงินใช้หนี้ เพื่อเจอลูกเร็วๆ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ลุกขึ้นมาทำงานหารายได้ โดยการไลฟ์รีวิวขายสินค้าชิ้นแรก หลังจากออกจากบ้านหนุ่มศรราม ลั่น ไม่มีเวลาให้อ่อนแอ ต้องรีบทำงานใช้หนี้ จะได้กลับไปเจอลูกเร็วๆ พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ เป็นประเด็นที่สังคมยังคงติดตามต่อเนื่องสำหรับกรณีของติ๊กบราเธอร์ ที่ออกมายอมรับเรื่องหนี้สินรอบตัว จนเป็นเหตุให้อดีตสามีหนุ่มศรราม ประกาศหย่าร้าง และไม่ยอมให้ไปเจอน้องวีจิ ลูกสาว หากไม่ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ซึ่งติ๊กก็ต้องออกมาจากบ้านหนุ่ม และหารายได้เลี้ยงชีพด้วยตัวเองนั้น ล่าสุดวันที่ สิบสี่ กันยา ติ๊กบราเธอร์ เลิกร้องไห้แล้ว เดินหน้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตัวเอง เพื่อหาเงินใช้หนี้สินต่างๆ เพื่อจะได้กลับไปเจอลูกสุดที่รักได้ไวๆ โดยติ๊กออกมาไลฟ์ผ่านอินสตาแกรม โดยหน้าตาสดชื่นแจ่มใสกว่าเดิมว่า ขอบคุณกำลังใจจากโซเชียล ขอบคุณแม่ๆหลายๆคน ที่เข้าใจความรู้สึกของติ๊ก มีหลายคนที่ไดเรกมาหา พร้อมเล่าความผิดพลาดของตัวเองให้ฟัง รวมถึงแนะวิธีแก้ไข และเดินหน้าต่อไป ติ๊กรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมาก บ้างก็ยื่นมืออยากช่วยเหลือเรื่องหนี้สิน แต่ติ๊กได้ปฏิเสธไปแล้ว หากในอนาคตมีเรื่องอื่นๆ ที่อยากจะให้ช่วยเหลือ จะแจ้งให้ทราบนะคะ สำหรับตอนนี้ ติ๊กกลับมาเล่นโซเชียล เพื่อให้คนที่ให้กำลังใจ และคนที่เป็นห่วง ได้เห็นว่าติ๊กดีขึ้นแล้ว กินข้าวได้ นอนได้ ทำไมเราต้องหนีโซเชียล เราจะลุกขึ้นมา ที่ผ่านมาเราทำผิด เราก็กล้าที่จะออกมายอมรับ การที่ถูกสังคมด่าก็ถูกแล้ว มันทำให้เราได้เรียนรู้ หลังจากนี้ ติ๊กอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากออกรายการไหนก็ออก แต่ติ๊กจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว แต่การที่ติ๊กยิ้มร่าเริง ไม่ได้แปลว่าไม่เศร้า ติ๊กยังร้องไห้ทุกครั้งที่เห็นคลิปของลูก เพราะคิดถึงลูกมากๆ และนั่นก็ทำให้ติ๊กรีบเคลียร์หนี้สิน และเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น